พี่สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
พี่ครับพี่ อันนี้ที่จังหวัดอะไร
จังหวัดสุรินทร์ครับ
อำเภอ
อำเภอเมืองครับ
ครับอำเภอเมือง หมู่บ้าน
หมู่บ้านหนองตะโครง
หนองตะโครงพี่ครับ พี่รู้จักสวนลุงหมูป้าตุ้ยได้ยังไง
รู้จักเฟซของ น้องที่ได้ เมียอยู่ชุมพรติดต่อบอกมาว่า ของลุงหมู คือ ไม้พันธุ์ดี
เขาสั่งไปปลูกแล้วครับพี่
เขาเคยสั่งปลูกเขาบอกว่ายอดขายดีมาก แล้วก็คนสั่งจองเยอะ เลย
ทางน้องเขาอยู่ชุมพรทางนู้นก็มีพันธุ์เยอะอยู่แล้ว มาสั่งของป้าตุ้ยเลย
ครับเพราะว่า ถ้าอยากได้กิ่งพันธุ์ต้องติดต่อของลุงหมู
เขาปลูกมานานแล้วยังครับพี่ทางนู้น
ทางนู้นเขาปลูกได้ ทุเรียนของเขา ว่าชุด เนี่ยกำลัง ปีนี้ชุดสองที่เขากำลังจะเริ่มเก็บ
เริ่มเก็บสั่งจากลุงหมูป้าตุ้ยไป
ครับ
อันนี้เขาแนะนำพี่มาถึงนี่เลยเป็นญาติกัน
ครับ ครับผมเป็นญาติเป็นเขาเป็น ลูกพี่ลูกน้องกับทางแม่
อ๋อครับอันนี้มาถึงสุรินทร์วันนี้ผมมาส่งมืดหน่อยครับเพราะว่าติดเคอร์ฟิว
เขาได้ไหม
นี่ครับต้นที่สั่งมาต้นใหญ่ต้นชุดโปรโมชั่นนะครับ เหลือไม่กี่วันแล้วอันนี้ผมขอบคุณพี่มากนะครับที่ให้ความไว้วางใจสั่งพันธุ์ทุเรียนจากสวนลุงหมูป้าตุ้ยนะพี่นะ
ครับ
แล้วมีอะไรพี่ก็โทรไปตามเบอร์ที่ให้ไปเลยนะครับผม
ครับ
ครับขอให้ประสบความสำเร็จสุดท้ายขอโทษด้วยที่ทำให้คุณรวยขึ้นนะครับผม
ครับ
พี่ขอบคุณครับลุงขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผม